หลวงพ่อครับ ทำไมเราต้องสวดมนต์
ทำไมต้องสวดมนต์ ก็ต้องถามพี่แจกลับว่าทำไมต้องกินข้าว
ก็ก็มันหิวเว้ย
ข้าวเป็นอาหารกาย การสวดมนต์เป็นอาหารใจงั้นถ้าอยากจะให้ใจแข็งแรงอยากจะให้ใจอ้วนอยากจะให้ใจไม่มีโรค
อืม
ก็ต้องเติมอาหารลงไป
นั่นก็คือการสวดมนต์
การสวดมนต์คืออาหารใจ
แล้วจริงๆคำว่าสวดมนต์น่ะมนต์น่ะแปลว่าอะไรครับหลวงพ่อ
มนต์แปลว่าป้องกัน มนต์แปลว่าต้านทานมนต์แปลว่าคุ้มครอง
อ๋อ
คือ หาสิ่งคุ้มครองหาสิ่งโปรเทค
อืม
หาสิ่งต้านทาน
อืม
หาภูมิคุ้มกันนั่นเอง สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับจิตใจ
อืม เอ๊ะหลวงพ่ออย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าการสวดมนต์เนี่ยเอ่อต้องสวดเนี่ยมีเสียง บางท่านก็บอกว่าเนี่ยไม่จำเป็นคือมันอยู่ที่ใจก็สวดในใจก็ได้จริงๆแล้วยังไง
อ่า ถ้าสวดในใจถ้างั้นเราก็ชมใครในใจก็ได้ หรือด่าใครในใจก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม
เปล่าถ้าเกิดเราชมเขาในใจเขาก็ไม่รู้สิหลวงพ่อ
เอาก็ต้องพูดความจริงว่าก็ในเมื่อเราชมเขาในใจ ผู้บังคับบัญชาชมผู้ใต้บังคับบัญชาในใจแล้วใครจะรู้
อืม
แล้วด่าในใจจะมีโทษได้อย่างไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในใจก็ได้มโนกรรม แต่ไม่ได้วจีกรรม
อืม อืม
ไม่ได้กายกรรมด้วย
แสดงว่าคือต้องมีองค์สาม
องค์สามนี้ขาดไม่ได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัส
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรมอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าคือนอกคำว่าครบของครบองค์ประกอบตามพุทธศาสนาเนี่ยแปลว่าคือได้บุญหรือว่ากุศลมากขึ้น
ได้เต็มที่พึงได้
อื
พึงได้ลิมิตเท่าไหร่ก็พึงได้เท่านั้น
ม เอ้าหลวงพ่ออย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้มีคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฉันสวดเนี่ยสมัยก่อนสวดดังกว่าคนอื่นเลยเนี่ย บุญเยอะกว่าไหม
เอ่อก็ต้องมีความเชื่อเลยนะมีความเลื่อมใสในมนต์นั้นด้วย
อื
ที่จะสวดเนี่ยแล้วอย่าสวดเอาอะไรนะ
ม เอา
อย่าไปตั้งธงว่าสวดแล้วจะให้ขายของดีสวดแล้วจะให้ลดเลื่อนยศตำแหน่งดี
เอา เอา แล้วแล้วคือคนส่วนใหญ่นี่ผมคิดว่าทุกคนเวลาเราสวดมนต์เราก็ต้องตอนท้ายเราก็ต้องอธิษฐานแม่หลวงพ่อ
อธิษฐานหรือไม่ก็ตามอย่างเหมือนว่าเรารับประทานอาหารเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องอธิษฐานให้อิ่มก็ได้ แต่เราทานไปเรื่อยๆ ทานไปเรื่อยเดี๋ยวก็อิ่มพออิ่มแล้วร่างกายก็มีแรงเองไม่ต้องอธิษฐานก็ได้
อืม แสดงว่าในมุมของพุทธศาสนาหลวงพ่อกำลังจะบอกว่า มนต์ที่ว่าเนี่ยคือมีพุทธคุณอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปขอเพิ่ม
ไม่ต้องไปขอเพิ่ม
อื
ถ้าขอเพิ่มเผลอๆจะเป็นการโลภแล้วก็ไปแลกเอาอีกพอไม่ได้อย่างใจก็จะผิดหวัง
ม เออ
เช่น บางคนใส่บาตรทุกวันแล้วทำไมยังป่วยทำไมลูกสอบเข้าโรงเรียน
เออ
ดีๆไม่ได้มันคนละเรื่องกัน
อืม
แต่พอมาปนกันมันก็เสียหาย
อืม ครับ เอ๊ะหลวงพ่อบางคนก็บอกว่าการสวดมนต์นี่นะต้องอาบน้ำอาบท่าให้มันเรียบร้อยใส่ชุดขาวแล้วไปนั่งหน้าพระประธาน แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าบางทีไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตของคนสมัยใหม่อ่ะมันไม่พร้อมจะไปทำอย่างนั้นเนี่ย
คืออันนั้นเป็นความเห็นของอาจารย์บางคนไม่ใช่ความเห็นของพระพุทธเจ้า
โอ้
การจะทำความดี มันน่าจะทำความดีได้ทุกเครื่องแบบนะ
เออ
ทำความดีได้ทุกเวลา
แสดงว่าคือสมมุติว่าผมกำลังจะขับรถไปที่ทำงานขณะขับไปเนี่ยคือเกิดสมาธิสวดมนต์ไปด้วยในใจหรือว่าสวดแบบมีเสียงไปด้วยเนี่ยก็ถือว่า
ก็ก็ได้แต่แต่ว่าระวังเผลอสติเพราะในการขับรถมันต้องใช้สมาธิสูง
ไม่ไม่ อืม อ่าสมมุติว่าเราเราไม่ได้ขับเองเรามีคนมีคนขับให้
อันนั้นได้เลยสวดได้เลยสวดออกเสียงเบาๆได้เลย
แสดงว่าการสวดมนต์สวดที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้
เวลาไหนก็ได้ไหมล่ะ
เวลาไหนก็ได้
อ๋อ
จะสวดที่บ้านที่ทำงานที่วัดที่ไหนก็ได้
และสวดสั้นสวดยาวมีผลไหมหลวงพ่อ
การสวดสั้นสวดยาวก็ ถ้ามีเวลาและสะดวก สวดยาวดีกว่าสวดสั้น เพราะว่าเราได้
อืม
ฟังธรรมเพราะมนต์ที่นำมาสวดจริงๆเป็นพระธรรมนะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับ อืม
พระพุทธเจ้าทรงตั้งพระวินัยและพระธรรมให้เป็นพระศาสดา
ครับ
เราก็ได้เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็เป็นความดีที่มีปริมาณสูง
โอ้เข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ